มีมีคอนมีมีอะไรให้เล่นอยู่ด้วย ตอนนี้มีใครใช้สมาร์ทโฟนอยู่ไหมฮะ หรือพวกแบบมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตอย่างเงี้ย ถ้าใช้โทรศัพท์กันอยู่ในการดู live stream ของหมีนะตอนนี้ ให้พิมพ์ว่าหนึ่งก็ได้ พิมพ์หนึ่งเฉย
A few moments later.
คนที่ใช้โทรศัพท์ใช่ไหมอ่าตอนแรกถ้าดูเป็นแนวตั้งอยู่อ่าประมาณแบบแนวตั้งอย่างเงี้ยใช่ไหมแนวตั้งอยู่อย่างนี้ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นแนวนอนปุ๊บ เพื่อที่จะดูหมีแบบในเวอร์ชั่นที่เต็มจอ วางไว้ที่ช่วงช่วงช่วงท้อง ในขณะที่ทุกคนนอนอยู่ ทุกคนต้องนอนด้วยแหละ แต่ถ้าทุกคนไม่นอนก็ให้ให้นั่งโต๊ะอยู่ ถ้านั่งโต๊ะอยู่ก็ให้แบบทำท่าเหมือนตัว L ก็คือเรานั่งแบบปกตินั่นแหละ แล้วก็เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงเข่าไว้ ถ้ามองใกล้เดี๋ยวมันสายตาจะเสียน่ะ ต้องมองไกลๆไว้ ให้เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงช่วงท้อง หรือถ้าใครที่นั่งอยู่ก็วางไว้ตรงระหว่างขา ให้ทุกคนทำตามที่บอกที่คนที่กำลังนั่งอยู่อันนี้คนพร้อมแล้วใช่ไหม เอาละสินะ โอเค เดี๋ยว ว้าว
I'm gay.